อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห เม็ดเดียวมันเอาเรื่อง
ชีหายแล้ว
โอ้โหได้ซอง ดีจังวะ ผมเอารูปไปรูดมาเท่าหน่อย ได้แล้วคุณไฟนะ เรียบร้อยไปไป
หลุด
อ้าว
สวย สวย
<laughs> หลุดจังหวะโคตร
สวย
<laughs>
เอาละครับก็ขอสวัสดีมาทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MC อยู่ผมคริสเช่นเคยและวันนี้อยู่กับการรีวิวหุ่นใหม่นะครับ Lancelot นะ ซึ่ง ผมก็ได้ไปลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เร็วดีนะ พิ้วด้วยแหละพิ้วเลย เอาไว้แบบว่าเวลาใช้เดินทางหา drop หรือว่าเวลาใช้จูให้เพื่อนนะครับตัวนี้เป็นหุ่นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกนะแล้วก็เล่นที่แรกเนี่ยผมยังไม่ค่อย get mechanic มันผมก็นึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันขึ้นตึกไม่ได้นะครับกำลังจะแบบว่า จะอยู่ในหมวดหมู่หุ่นที่แบบ ไม่เก่งอ่ะเพราะว่าแบบมันขึ้นตึกยากนะครับมันพื้นที่มันเล่นจำกัดแต่ปรากฏว่าตัวนี้ขึ้นตึกได้นะครับแต่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะแต่โดยรวมเนี่ยตัวนี้มี skill ขึ้นตึกได้ที่ค่อนข้างไกลพอสมควรครับ feel เดียวเหมือนกับของฟามิงโก้นะ แล้วก็ในส่วนของ damage เนี่ยก็ อาจจะเรียกได้ว่าน้อยไปนิดนึงสำหรับหุ่นที่ต้องเข้ามาสู้ในระยะประชิดนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ไม่ถือว่าแย่อะไรขนาดนั้น นะครับโดยรวมถ้าใครที่คิดจะซื้อหุ่นตัวนี้หรือว่าคิดว่าตัวนี้มันไหวที่จะไปเล่นหรือเปล่าเนี่ยส่วนตัวผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้เล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซโล่หรือว่าในส่วนของ squad นะครับแต่ว่าถ้าเล่นใน TDM เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่า skill แต่ละ skill มันเนี่ย cooldown ค่อนข้างนานนะครับไม่ว่าจะเป็น skill พุ่งก็คือ cooldown 11 วินะครับรวมไปถึง skill โล่เนี่ยน่าจะ 12-13 วิเลยโอ้15 วิเลยฮะ ซึ่งไอตัวนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งครับเวลาที่เราจะไปเล่นใน TDM นะแต่ถ้าใครที่ชอบเล่น BR เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหุ่นตัวหนึ่งที่จัดว่า เล่นสนุกครับแต่อาจจะไม่ได้ถึงจุดที่แบบว่าสามารถแบก teamfight คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยต้องเล่นคู่กับเพื่อนนะครับส่วนโซโล่ก็จุกดีเล่นสนุกแต่ถ้าจะให้แบบว่า fight แบบ 1 2 1 3 อย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับมันเป็นตัวที่ ต้องใช้เวลาในการทำ damage นะโอเค เหตุผลที่เสียงหายไปเพราะว่าผมมาลองใน training ground เนี่ยคนมันยิงกันมันยิงหุ่นลองหุ่นมั่วนะครับเดี๋ยวเสียงมันตีกันเนาะเดี๋ยวจะไปเปิดเสียงทีตอน ที่เราเล่น ในส่วนของ BR นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ skill คร่าวๆของตัวนี้แล้วก็ mechanic การเล่นของมันดีกว่านะครับ skill แรกเนี่ยก็คือเมื่อเราวิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับให้สังเกตในส่วนของตัวนี้นะ เวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นนะครับเมื่อสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยมันเต็มแล้วนะครับมันจะทำการ active การแบบว่าวิ่งชาร์จของหุ่นตัวนี้ครับถาวรเลยนะครับ มันจะวิ่งไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าเราจะกดปุ่มโจมตี1ครั้งนะครับมันจะทำการ พุ่งตัวไปด้านหน้านะครับแล้วก็ถ้าชนกับเป้าหมายเนี่ยเราจะได้รับ buff พิเศษเพิ่มด้วยนะอย่างนี้ปุ๊บนี่ครับหลอดตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นหลอด buff พิเศษที่ได้เมื่อเราใช้ skill พุ่งเวลาตัวมันวิ่งเนี่ยโดนศัตรูนะครับรวมไปถึงนะครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งอยู่เนี่ยแล้วเรากด skill dash ของมันเนี่ยมันจะเป็นการกระโดดกระทืบนะครับซึ่งท่านี้ใช้ขึ้นตึกได้แล้วก็รวมไปถึงใช้ในการเข้าไปกระแทกศัตรูที่อยู่เป็นกลุ่มได้นะครับ อันนี้ก็จะได้รับ buff พิเศษที่ได้มาเหมือนกันครับซึ่งไอ้ buff ตัวนี้จะอยู่กับเราเนี่ยไม่ได้เสริม damage แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็น buff ที่มันจะช่วยให้เราสามารถยิงทะลุโล่ ของอาวุธรองของเราได้นะครับของอาวุธรองของเราเนี่ยก็คือเป็นการปาโล่โดมโล่ลงไปแบบนี้นะครับซึ่งไอ้โดมตัวนี้เนี่ยยิงทะลุไม่ได้นะครับยิงข้างนอกยิงทะลุเข้ามาไม่ได้ข้างในยิงทะลุออกไปไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามี buff ในส่วนของ การจิ้มโดนเนี่ยหลังจากเราจิ้มโดนเราได้ buff เนี่ยเราจะสามารถยิงทะลุโล่ของตัวเองได้นะครับแบบนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บ อ่ะปาโล่ไป ครับเห็นไหมผมยิงทะลุโล่นะครับอันนี้ ก็คือยิงทะลุเข้าไปในโดมศัตรูจะยิงออกมาหาเราไม่ได้แต่ว่าเรายิงเข้าไปได้นะครับหรือว่าเราจะปาเราจิ้มทะลุปุ๊บ เราปาโล่ลงพื้นแล้วเราก็ยิงออกไปหาศัตรูด้านนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อนปึ๊บอ่ะโดนปางี้ แล้วก็ยิงออกไปด้านนอก อย่างนี้นะครับได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของโมดูลนะโมดูลเนี่ยก็ที่เขาให้มามาตรฐานเนี่ยถือว่าดีแล้วนะครับเป็นโมดูลที่เอาไปเล่น ไม่ว่าจะเป็นโซโล่ก็ดีหรือว่าเล่นใน squad ก็ดีนะครับเล่นได้ทั้งคู่นะแต่ว่าถ้าเล่น squad เนี่ยใครที่เป็นสายแบบว่าอยากเป็น support เพื่อนอะไรอย่างงี้ก็อาจจะต้อง เปลี่ยนโมดูลป้องกันเป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เมื่อเราปาไอ้โดมตัวนี้ลงแล้วเพื่อนเราวิ่งเข้ามาในเนี้ยเพื่อนเราจะได้รับ shield 110 หน่วยนะครับที่โมดูลสีม่วงของเรานะ ประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงการ ทำ combo ที่จะจุกหรือว่าวิ่งเร็วเนี่ยเราก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับเริ่มแรกให้เราวิ่งไปจนกว่าเราจะติดactivate ของ skill วิ่งนะครับแล้วเราก็พุ่งไป1ทีแล้วกดด้วย skill รองต่อเลยก็จะเป็นการพุ่ง2ทีครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาไว้จุกได้เวลาโดนไล่นะครับมันถือว่าพุ่งค่อนข้างไกลแล้วก็ flexible พอสมควรครับเพราะว่าถ้าพุ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเลี้ยวได้นะครับอันนี้ สามารถเลี้ยวได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจุกเราอะไรเนี่ยเราก็สามารถ พุ่งออกได้เลยนะครับแล้วก็ไอ้ท่า activate มันเนี่ยมันไม่ได้ cooldown นานมากครับก็คือใช้ได้เรื่อยๆนะ อันเนี้ยใช้จุกไปเรื่อยๆเลย วิ่งไปสักพักหนึ่งก็เต็มอีกแล้วประมาณนี้นะครับ อันนี้เอาไว้จูให้เพื่อนได้เวลาเล่น squad หรือว่าเล่น เดี่ยวๆเนี่ยก็สามารถเอาไว้หนีศัตรูได้เหมือนกันครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตามศัตรูที่อยู่บนตึกหรือว่าอยู่บนที่สูงเนี่ยอาจจะไม่สูงระดับอย่างนี้นะครับแต่ว่าเป็นแบบบนเนี้ยตามคนตามอะไรก็คือ เราปล่อยให้ skill มัน activate ครับให้มันวิ่งอย่างนี้ก่อน แล้วพอใกล้จะถึงจุดเนี่ยให้เรากระโดดหนึ่งทีแล้วกด skill รองนะครับ มาทำการเปลี่ยนจากการพุ่งชาร์จเป็นกระโดดขึ้นแทนครับจริงๆไม่ต้องกระโดดอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้ากระโดดเนี่ยก็จะเสริมระยะการกระโดดของมันเพิ่มอีกนะครับบางจุดมันสูงมากๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้การกระโดดเข้าช่วยนะแต่บางจุดที่มันแบบ สั้นๆนิดเดียวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านี่ถึงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่กระโดดไปด้วยเนี่ย ปึ๊บอันนี้ก็ยังถึงอยู่นะครับ แต่ก็ฉิดเฉียดครับจะต้องกะดีๆนะ เพราะว่ามันไม่มีลายสำหรับ บอกว่าเราจะลงตรงไหนนะครับ อันนี้ต้องอาศัยความเคยชินนะ ต้องเล่นตัวนี้ไปสักพักหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน damage ก็ไม่แย่นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนะครับ คอจะมี 2 แบบก็คือคอ1เนี่ย เมื่อเรายิงไปเรื่อยๆ แล้วเราเปลี่ยนกระสุน มันจะทำการปาหอกหนึ่งทีนะครับ เป็นการเสริม damage ให้ นิดหน่อยนะครับ แต่ถามว่ามันแรงไหมเนี่ย 400 เนี่ยผมถือว่าแรงนะสำหรับการเปลี่ยนกระสุนหนึ่งครั้งแล้วปาหอกไปอย่างเงี้ย ซึ่ง มันเป็น damage ที่เราไม่จำเป็นต้องหวังว่ามันจะโดนนะครับ คือเราก็แค่ยิงปกติแล้วสมมติเรากระสุนหมดอย่างเงี้ย มันเผลอเปลี่ยนแล้วมันปาเนี่ยเราก็ได้ damage เพิ่มฟรีๆนะครับ ส่วนข้อ2เนี่ยจะเป็นบอกว่าเมื่อเราปาโล่โดนศัตรูนะครับ หรือว่าปาลงในบริเวณที่ศัตรูอยู่เนี่ย เราจะได้รับ ไม่ใช่ศัตรูเนี่ยจะได้รับ damage จากโล่เราด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้ปึ๊บเห็นไหมแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไอเนี่ย หนึ่งคือ damage มันน้อยนะครับ มันแค่300กว่าเอง แล้วก็ cooldown ของโล่เนี่ยมันค่อนข้างนานนะ ดังนั้นผมเลยแนะนำว่าใส่เป็นคอหนึ่งน่าจะดีกว่านะครับ ก็คือเราเน้นใช้อาวุธหลักอยู่แล้วแหละนะ ถึงตัวปุ๊บจิ้ม แล้วก็ยิง ถ้าเกิดมีตัวอื่นมา อยู่กับเรา แล้วก็ กางโล่แล้วก็ยิงทะลุไปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนกระสุนปุ๊บปาหอก โดนไล่ก็จุกหนีได้ครับหนีแบบวิ่งหนีไปเลย เพราะตัวนี้ยังไงมันก็เข้าไวออกไวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พุ่งหนีออกไปเลย จนกว่าเราจะหาจุด safe หรือว่าเรารี skill รีอะไรเสร็จโล่เรารีปุ๊บเราก็ค่อยกลับบวกใหม่ เจอคนอะไรที่อยู่บนตึกอยู่บนที่อะไรอ่ะ ถ้ามันไม่สูงมากก็สามารถขึ้นไปเก็บได้นะครับ หรือว่าถ้าที่สูงมากๆเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง อาจจะใช้ท่านี้ประมาณสัก 2-3 ทีเพื่อขึ้นนะครับ เช่นพวกตึกเชื่อมแถวๆตรงนู้นนะ อะไรประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ตัวมันก็มีแค่นี้ครับ อยู่ที่ความพลิ้วแล้วก็ จังหวะการเล่นของเราแหละทีนี้นะ ตัวมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ว่าถามว่าเล่นสนุกไหมเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกมากนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป เล่นในส่วนของทีม ไม่ใช่ unit match ดิเขาเรียกว่า squad นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น squad กันในส่วนของ BR นะ ซึ่งแน่นอนว่า เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวไม่ได้มีการพากย์เพิ่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นเป็นทีมอาจจะต้องมีการสื่อสารกับเพื่อนในทีมนะครับ ผมก็จะเอาบรรยากาศการสื่อสารในทีมมาให้ดูแทนนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผม กำลังลงไปด้วย
อืม
โจโจ้มึงดูลาดเราอยู่
ผมดักอยู่
ไป
ตายลงลง อืม ถามจริง
ก็ลงหุ่นกลับไปวะเอ้ยมีคนลงมา ข้างหลัง
มันน่าจะรอแปลง แก๊ป
อยู่แบบเลือดเยอะ
อืม
โอ้ เดี๋ยวนะไอ้ท่าพุ่งเสียบนี่ที่มันไม่ได้ต้องใช้ skill dash นี่มันนับเป็น skill dash ด้วยวะเมื่อกี้ซึมผมออก
อ๋อ
เออ โจโจ้แตก
มุมเล่นแก๊ปมันดีนะเหมือนจะเล่นพาซ่า
ได้
ใครวะอืม
พี่
มันอะไรปะ
ไม่ไรไม่ไรแต่ว่ามีเจ้าคนก่อนปะอยู่เนี่ยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตามไป
โอเค
ฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย นี่มานี่ละ
อืม
เฮ้ย
รออยู่รออยู่รออยู่
โอเค ติดแข็งติดแข็งติดแข็ง
ไปทันเหลือโยโตอีกตัวนะระวัง
โอเค เออ
ข้างนอกมีเฮอริเคนพี่เอาไประวังเลย
ได้ได้ ล่วงหนึ่ง
สวยมากพี่ ชอบพี่ชอบ สวย
เดือดดีวะชอบ
อืมโคตรเยอะพี่ออกไปแปลงฝั่งไปออนแล้วออกไปแปลงฝั่งสลัมดีกว่าฝั่งนู้นมันมีแก๊ปดักอยู่
ได้ ไอ้แก๊ปนี่น่าจะตีโจโจ้กับรถมั้ง
ใช่ใช่ใช่ตีจีนไอประตู
โอเค
เฮอริเคนบินอยู่ แอนโดคน
ก็ส่งติ๊กเกอร์ด้วยวะ <laughs> ส่งติ๊กเกอร์ก็ยิงอยู่ดีพ่อหนุ่ม
จิ๋วนะของติเตอร์เนี่ย ลง
สวย ไม่ให้ยิงหรอกนะไม่ให้ยิงหรอกนะ
มัน
เอ้า
โดนไป65พี่
จิ้มไม่โดน เดี๋ยวผมสู้เดดวูฟฮะ
อืม
แก๊ปจากไอ้นี่
อืม
ไฟบอลไปเอาไม่ไฟบอล ลืมเดย์
ต้องเอาเพื่อนมาสักตัว
ได้ได้ หาอยู่ว่าอยู่ไหน
อยู่เนี่ยแหละ
อ่ะเจอละอยู่ในนี้อยู่ในนี้
พี่ระวังยังไม่รู้กี่ตัว
สวย ผมแปลงนะ
อืมไปเลยไปเลย เขาสร้างมันแปลง
โอเค เฮ้ยหมาใครอยู่เนี่ย
ลงอีกหนึ่ง
โอเคสวย อันนี้ตีใหม่ปะแตก
โอเค
เดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมไปสามเดียว
อืมก็เล่นสำเนียงเหรอเจ็บปะ อืม
7 วิมีหุ่น
อืม นี่เสียงเฮอริเคนอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่หลังเราอีกตัวนึงเฮ้ยมีคนมาหาผมปะ
ใช่
จะตายจะตายจะตาย
อ่า พี่มีตี้ใหม่ไหม
โอเค ตายละตัวนี้
กำลังไป
ตายละตายละ
ตีนี้ตามหมดตีนี้ตามหมด
โอเค
ข้างนอกตีใหม่เพียบเลยมีเฮอริเคนแล้วก็มีไอเดบูอีกตัวนึง
โอเค อ๋อแล้วก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าเล่นเล่นไปสักพักทำไมภาพแตกนะครับอันนี้เป็นที่เกมนะครับคือผมก็ภาพแตกเลยตัวนี้เล่นมาสักพักภาพเริ่มแตก
พี่เป็นแล้วเหรอ
อันนี้เป็นที่เกมนะครับแก้ได้โดยการ รีเกมโดยรีเกมแล้วรอสักพัก ประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็เข้ามาใหม่ภาพก็จะหายแตก แต่ถ้าใครที่แบบกำลังติดลมมันๆอยู่ก็ต้องทนจำใจเล่นภาพแตกไป สวยจัด
ลงตึกเขียวแก๊ป
โอเค ผมเห็นเฮอริเคนแล้วเฮอริเคนเป็นตึกม่วง
อืมโดเมน
สกายคนนะตัวนั้น
อืม เออเออ
เอ้ยหรือบอท น่าจะบอทน่าจะบอท
เหมือน คน
อ้าวคนวะ
มาอีกตัวพี่
โอเคผมไล่นี่ก่อน
อืม
เขาไม่ยอมให้ผมไล่เลยวะ
ช่วยไม่ได้เลยวะเฮอริเคนเราไม่ตายยิงให้
ไม่เป็นไรถ้าแตกเดี๋ยวลงสามเหลี่ยมเหมือนเดิม
เออเออ
อันนี้น่าจะไม่ใช่ตี้มันด้วย แก๊ปแปลงแล้วนะ
อ่าคุณตี้กัน อ่า
มันหยิบปากกามาวะ
อืม
สวย
กลางถ้าไม่ลอยผมมันไม่ได้หรอก
แบบ
ไป
เอาไอ้นี่นะเล่นน่าเก่งสุดละ
ข้ามไป เป็นนี้น่าจะมีสองเดี๋ยวผมเอารถไก่ไปชั้น
เออ
สวยพี่
ลงหนึ่ง
ลงนะ
โอเค
ไป
ลงสอง
สวยมากสวยมาก หมด
Everybody's got their ghosts, but don't look away. Gotta stare 'em down to let them go. I will be the ground beneath your feet, pull you out from underneath. Hold on to me. Everybody's got their ghosts, but don't look away. Gotta stare 'em down to let them go. I will be the ground beneath your feet, pull you out from underneath. Hold on to me.